สรุปผลการดำเนินงาน สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วาระปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ระหว่างเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมาคมยังคงผลักดัน และสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมที่สอดคล้องตามนโยบาย และพันธกิจของสมาคม โดยแบ่งประเภทกิจกรรมเป็น แปด ด้านตามพันธกิจ ดังนี้ พันธกิจที่ หนึ่ง สร้างกิจกรรมประสานสัมพันธ์ของศิษย์เก่า กิจกรรม PSU-ALUMNI Car Rally จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เส้นทางหาดใหญ่ขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช มีผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมรวมทั้งสิ้น สามสิบห้า คัน หรือประมาณ หนึ่งร้อย คน โดยกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้เข้าร่วมที่มาจากหลากหลายคณะ และสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมืออันดีระหว่างสมาคม มหาวิทยาลัยและชมรมศิษย์เก่าในพื้นที่ที่จัดกิจกรรม โดยรองศาสตราจารย์วิโรจน์ ยุรวงศ์รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา และศิษย์เก่าสัมพันธ์ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดกิจกรรม รองศาสตราจารย์ สุชาดาทิพย์มนตรีรองอธิการบดีวิทยาเขตสุราษฎร์ธานีให้เกียรติกล่าวต้อนรับคณะผู้เข้าร่วมณงานเลี้ยงประกาศผลรางวัล คุณพินโยแก้วสุวรรณประธานชมรมศิษย์เก่ามอ จังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกล่าวต้อนรับในฐานะศิษย์เก่าจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมนำชุดการแสดงจากโรงเรียนขนอมพิทยามาร่วมแสดงจำนวนสองชุดการแสดง อีกทั้งสมาคมได้รับการสนับสนุนและความร่วมมืออันดีในการจัดกิจกรรมครั้งนี้จากเครือข่ายบริษัทและภาคเอกชน สมาคมมอบเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมสนับสนุนทุนการศึกษา ให้กับโรงเรียนขนอมพิทยาจำนวน หนึ่งหมื่น บาท กิจกรรมยอยศอยุธยาไหว้พระห้าวัด จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างศิษย์เก่ามอ ทุกคณะทุกวิทยาเขตในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จากทุกคณะทุกวิทยาเขต ได้มีกิจกรรมเพื่อทำความรู้จัก และเกิดการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างกัน โดยมีคะแนนประเมินผลจากผู้เข้าร่วมอบรมอยู่ในเกณฑ์พึงพอใจมาก พันธกิจที่ สอง สร้างประโยชน์ให้กับประชาคมในมอ สมาคมจัดทำป้าย backdrop แสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ โดยมีมาสคอตน้องสีตรัง พร้อมป้ายข้อความแสดงความยินดี เพื่อประชาสัมพันธ์สมาคมศิษย์เก่ามอ ให้เป็นที่รู้จักในกลุ่มของบัณฑิตใหม่ รวมถึงผู้ปกครองที่มาร่วมกิจกรรม และต้อนรับน้องๆบัณฑิตเข้าสู่การเป็นศิษย์เก่ามอ สมาคมจัดโครงการดื่มน้ำแร่สุขภาพเพื่อต้นกล้าสงขลานครินทร์ริเริ่มโครงการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสิ้นสุดโครงการวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา โดยมีเครือข่ายศิษย์เก่าเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น สิบแปด องค์กร มียอดบริจาคตลอดโครงการที่ได้รับรวม หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท แบ่งเป็นเงินบริจาคให้กับทุนการศึกษา กองทุนต้นกล้าสงขลานครินทร์ แปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด บาท หกสิบ สตางค์ บริจาคให้สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาท แปดสิบ สตางค์ และบริจาคให้องค์กรเครือข่ายที่ร่วมโครงการรวม สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาท หกสิบ สตางค์ โครงการมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรของพนักงานในคณะ จัดขึ้นเป็นครั้งแรกโดยความร่วมมืออันดีระหว่างสมาคมศิษย์เก่ามอ ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าแต่ละคณะ โดยมีสมาคมคณะเข้าร่วมมอบทุน เจ็ด คณะได้แก่ หนึ่ง สมาคมศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์จำนวน สี่สิบ ทุน สอง สมาคมศิษย์เก่าคณะวิทยาศาสตร์จำนวน เจ็ด ทุน สาม สมาคมศิษย์เก่าคณะแพทยศาสตร์จำนวน สี่สิบสี่ ทุน สี่ สมาคมศิษย์เก่าคณะวิทยาการจัดการจำนวน สิบ ทุน ห้า สมาคมศิษย์เก่าคณะเภสัชศาสตร์จำนวน สิบ ทุน หก สมาคมศิษย์เก่าคณะอุตสาหกรรมเกษตรจำนวน ห้า ทุน เจ็ด สมาคมศิษย์เก่าคณะเทคนิคการแพทย์จำนวน หนึ่ง ทุน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ทุน โดยกำหนดเป็นโครงการต่อเนื่องที่จะจัดขึ้นในวันมหิดล ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปี โครงการนี้ถือเป็นหนึ่งในนโยบายที่จะสร้างความสัมพันธ์อันดีของประชาคมมอ ที่ไม่ได้มีเพียงอาจารย์และนักศึกษาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงพนักงาน ซึ่งเป็นบุคลากรที่สำคัญที่ทำให้การเรียนการสอนดำเนินไปได้อย่างเรียบร้อยและต่อเนื่อง โครงการอบรมนักพิธีการและศาสนพิธีกรร่วมสมัย จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมวิจารณ์พาณิชย์อาคารเรียนรวมคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ด้วยสมาคมได้รับเกียรติจากวิทยากร คุณธรรมนูญวันวิชัยกุล ซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านพิธีกรรม และพิธีกรทางศาสนาพุทธระดับประเทศ รวมถึงระดับพระราชพิธีที่สำคัญในจังหวัดต่างๆในภาคใต้ จึงจัดโครงการอบรมขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับประชาคมในมอ รวมถึงประชาชนในท้องที่ ส่งเสริมให้ประชาชนเข้าใจ และเข้าถึงพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น รวมถึงเพิ่มพูนความรู้และสร้างบุคลากรรุ่นใหม่ ให้สามารถปฏิบัติในแนวทางที่ถูกต้องสอดคล้องกับมาตรฐานที่กำหนดไว้ มีผู้สมัครเข้าร่วมอบรมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ประกอบด้วยกลุ่มคณะครูและบุคลากรจากเทศบาลนครสงขลา เทศบาลนครหาดใหญ่ เทศบาลเมืองคอหงส์ ศิษย์เก่านักศึกษาอาจารย์ และบุคลากรมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รวมถึงผู้สนใจทั่วไปเข้าร่วมอบรมเป็นจำนวนมาก พันธกิจที่ สาม สร้างประโยชน์ให้กับประชาชนในท้องที่ สมาคมศิษย์เก่ามอ ร่วมกับบริษัทปูนซีเมนต์ไทยทุ่งสงจำกัด และชมรมศิษย์เก่ามอ จังหวัดตรัง บริจาคเงินเพื่อจัดซื้อคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะให้กับโรงเรียนบ้านแหลม ตำบลเกาะสุกร อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นโรงเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาที่ปัจจุบันนักเรียนยังไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้งาน โครงการปรับปรุงบ่อน้ำพุร้อนทุ่งนุ้ยจังหวัดสตูล โดยบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้นับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพที่มีผู้ไปใช้บริการทั้งจากหาดใหญ่ปัตตานีและชาวมาเลเซีย จากการสำรวจพื้นที่พบว่าอุปกรณ์มีการชำรุดหลายอย่าง สมาคมจึงจัดโครงการปรับปรุงซ่อมแซมวัสดุอุปกรณ์ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการใช้งานของประชาชนในท้องที่ และสมาคมได้จัดกิจกรรมเชิญชวนสมาชิกสมาคมไปเยี่ยมชมณบ่อน้ำพุร้อนทุ่งนุ้ย ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา พร้อมนำคณะเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสตูล โครงการส่งต่อธารน้ำใจช่วยภัยน้ำท่วม จัดขึ้นเพื่อช่วยเหลืออุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ โดยสมาคมระดมเงินบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาและศิษย์เก่า และนำส่งมอบให้กับหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ศูนย์ช่วยเหลือมูลนิธิมุสลิมสงเคราะห์ผู้ประสบภัย ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยมอวิทยาเขตหาดใหญ่ ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยมอวิทยาเขตปัตตานี ศูนย์ช่วยเหลือชมรมศิษย์เก่ามอวิทยาเขตตรัง ศูนย์ช่วยเหลือสมาคมลุ่มน้ำสายบุรี ศูนย์ช่วยเหลือชมรมศิษย์เก่ามอจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อดำเนินการจัดซื้อสิ่งของที่จำเป็น และประกอบอาหาร และส่งมอบต่อถึงมือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ พันธกิจที่ สี่ สร้างกิจกรรมร่วมกับนักธุรกิจในท้องถิ่น สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกับผู้บริหารกองพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ และหอการค้าจังหวัดพังงา ได้ไปสำรวจเกาะทุ่งนางดำ อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา ตามคำแนะนำของศาสตราจารย์พิเศษ ดรเภสัชกรหญิงกฤษณาไกรศิลป์เจ้าของรางวัลแม็กไซไซ ซึ่งท่านได้ให้เกียรติทำงานร่วมกับสมาคมในเรื่องของการช่วยสร้างอาชีพให้ชาวใต้ โดยพื้นที่ดังกล่าวมีผักหวานป่าจำนวนมากในฤดูร้อน แต่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างจำกัดเนื่องจากผักเหี่ยวเร็ว สมาคมจึงจัดหาเครื่องซีลสุญญากาศ เพื่อมอบให้กับชาวบ้านได้ใช้ยืดอายุของผักหวานป่าที่เก็บได้ ให้สามารถนำมาส่งขายที่จังหวัดพังงาและจังหวัดใกล้เคียงต่อไปได้ พันธกิจที่ ห้า สร้างกิจกรรมร่วมกับวิทยาเขต โครงการกำจัดขยะบนพื้นที่เกาะจังหวัดตรัง เป็นโครงการต่อเนื่องจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสมาคมผู้บริหารธุรกิจประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินหรือกามา โดยจากการลงพื้นที่อบรมให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องการแยกขยะ และการจัดการขยะในพื้นที่สองเกาะ ได้แก่เกาะมุกและเกาะสุกร โดยสมาคมยังคงผลักดันเรื่องการจัดการขยะอย่างต่อเนื่อง จึงร่วมกับมูลนิธิอันดามันในการดำเนินการจัดทำถังขยะ และส่งมอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่ เพื่อให้เกิดการแยกขยะ และจัดการขยะอย่างถูกต้อง พร้อมสนับสนุนงบประมาณของโครงการให้กับกิจกรรมรวมพลคนรักโลก ซึ่งจัดโดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง ร่วมกับชมรมศิษย์เก่ามอจังหวัดตรัง นำคณะผู้เข้าร่วมเก็บขยะณชายหาดปากเมง ซึ่งเป็นชายหาดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดตรัง อีกทั้งสมาคมสนับสนุนงบประมาณของโครงการให้กับกิจกรรมการกำจัดขยะที่เกาะสุกรจังหวัดตรัง โดยร่วมกับมูลนิธิอันดามัน และอบตเกาะสุกร พร้อมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการจัดซื้อเครื่องบีบอัดขยะให้กับอบตเกาะสุกรจำนวนหนึ่งเครื่องมูลค่า ห้าหมื่น บาท โดยใช้งบประมาณของโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกามา โครงการอบรมการพูดต่อหน้าที่ชุมชน และการทำหน้าที่บนเวที จัดขึ้นโดยความร่วมมืออันดีระหว่างสมาคม ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีและหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มอ วิทยาเขตสุราษฎร์ โดยมีคณะผู้เข้าร่วมอบรมจากหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานี ครูและข้าราชการในจังหวัด รวมถึงนักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัย โครงการทอดผ้าป่าสนับสนุนทุนการศึกษากองทุนต้นกล้าสงขลานครินทร์จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนการทำกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์ของสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และเพื่อสนับสนุนทุนการศึกษากองทุนต้นกล้าสงขลานครินทร์เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานกิจกรรมอาคารศูนย์ศึกษาและวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพคณะเภสัชศาสตร์ มอ วิทยาเขตหาดใหญ่ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และพระเทพวชิรสุตาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดสงขลาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย เครือข่ายนายกสมาคมชมรมศิษย์เก่า บุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก โดยมียอดบริจาคในโครงการรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบ บาท และสมาคมมอบเงินจากการทอดผ้าป่าให้กับกองทุนต้นกล้าสงขลานครินทร์รวม เจ็ดแสนสามหมื่นสามร้อยสิบห้า บาท พันธกิจที่ หก สร้างประเพณีการบริจาคช่วยน้องนักศึกษาแบบต่อเนื่อง สมาคมยังคงผลักดันและติดตามโครงการพี่ช่วยน้องสงขลานครินทร์ซึ่งนายกสมาคมได้เดินทางไปพูดคุยกับผู้บริหารสมาคมชมรมศิษย์เก่าและนักศึกษาแต่ละคณะในปีที่ผ่านมา โดยมุ่งหวังให้ทุกคณะสามารถจัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือนักศึกษาและศิษย์เก่าในคณะของตนได้รวดเร็วและทันต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พันธกิจที่ เจ็ด สร้างสื่อประชาสัมพันธ์ที่ทันสมัยและทันท่วงที สมาคมมีการอัปเดตข่าวสารประชาสัมพันธ์และข่าวกิจกรรมลงบน เฟซบุ๊ก สมาคมอย่างสม่ำเสมอ โดยปัจจุบันมีจำนวนผู้ติดตามบน เฟซบุ๊ก สี่พันสี่ร้อย คน ซึ่งมีจำนวนผู้ติดตามเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งพัน คน และมีจำนวนการดูและการเข้าถึงจำนวน หนึ่งถึงสองหมื่น คน มีกลุ่มผู้ติดตามจำนวนมากอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร หาดใหญ่ ปัตตานี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และตรังตามลำดับ และสมาคมมี ไลน์ Official เป็นช่องทางการติดต่อ และประชาสัมพันธ์กิจกรรมเพิ่มเติม โดยผู้ติดตามสามารถคลิกเพื่อดูข่าวกิจกรรมที่ท่านสนใจได้ พันธกิจที่ แปด สร้างช่องทางรายได้ให้กับสมาคมอย่างต่อเนื่อง สมาคมมีโครงการจัดตั้งร้านกาแฟ ณ ศูนย์ทันตกรรมดิจิทัลสงขลานครินทร์ ภูเก็ต ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการประสานงาน โดยหากโครงการสามารถจัดตั้งได้แล้วเสร็จ จะสามารถเป็นช่องทางในการหารายได้ให้กับสมาคมอย่างต่อเนื่องและระยะยาว กิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์อื่นๆ สมาคมระดมเงินบริจาคช่วยเหลือจ่าสิบตำรวจวรวิทย์นรตศิษย์เก่าคณะทรัพยากรธรรมชาติ เจ้าหน้าที่ อี โอ ดี ซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์ระเบิดที่จังหวัดนราธิวาส โดยมียอดเงินบริจาคในโครงการทั้งสิ้นรวม สี่แสนสี่หมื่นห้าพันสี่สิบสี่บาทเก้าสิบเก้า สตางค์ และสมาคมได้นำส่งมอบเงินให้กับจ่าสิบตำรวจวรวิทย์ ครั้งแรกเป็นเงินจำนวน ห้าหมื่น บาท และครั้งที่สองเป็นเงินจำนวน สามแสนเก้าหมื่นห้าพันสี่สิบสี่บาทเก้าสิบเก้า สตางค์ สมาคมขอขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุน และสมาคมจะสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ และเพื่อสังคมส่วนรวมที่ดีอย่างต่อเนื่อง